วันเสาร์เนี่ยราคาทองบ้านเราขึ้นมา300 บาทต่อบาททองคำแต่ว่าช่วงเช้านี้ทองคำในตลาดโลกยังคงเคลื่อนไหวทรงตัวยังไม่ผ่านแนวต้านที่ 1,700 เหรียญได้ก็เลยทำให้เช้านี้ทองไม่เปลี่ยนแปลงคงที่นะคะทองคำแท่งค่ะรับซื้อ 24,850 ขายออก 24,950 รูปพรรณรับซื้อ 24,483 ขายออก 25,350 นะคะขึ้นมาแบบนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นขาขึ้นได้เต็มปากหรือยังนะคะพูดคุยทิศทางของราคาทองคำกันค่ะกับประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัทคลาสสิกโกลด์ฟิวเจอร์นะคะอยู่ในสายกับคุณณัฐฑี
ครับ
จุฑาวรากุลค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณโมนายคุณธนวาน
รอบสัปดาห์นี้ทางคลาสสิกโกลด์มีการปรับกรอบใหม่ไหมฮะ
ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ราคาทองคำก็หลังจากเบรกแนวต้านที่สำคัญขึ้นมานะคะ ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าถ้าในภาพระยะกลางระยะยาวนะคะ ราคาทองคำก็ดูที่จุด high เดิมที่ระดับ 1,790 เหรียญ US ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะ แต่ในระหว่างนี้นะคะก็ต้องบอกว่าราคาทองคำถึงจะเป็นทิศทางขาขึ้น แต่ว่าในระหว่างการขึ้นนะคะ ก็มีโอกาสที่จะย่อตัวนะคะ มีการย่อตัวพักฐานในช่วงระหว่างการขึ้นอยู่นะคะ เพราะว่าต้องเห็นว่าสัปดาห์ที่แล้วนะคะ หลังจากที่ทางเฟดนะคะ ก็ออกมาแถลงการในเบนเบเนเก้ออกมานะคะ แล้วก็ราคาทองคำนะคะ ถึงแม้จะไม่ได้กำหนดว่าจะมี QE 3 ตอนไหนนะคะ แต่ว่าก็ยังบอกว่าจะมีการดำเนินมาตรการที่จำเป็นเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจให้เศรษฐกิจขยายตัวนะคะ แล้วก็เน้นที่ตัวเลขการว่างงานนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ทำให้นักลงทุนมีความคาดหวังต่อ การประชุมของทางธนาคารกลางสหรัฐในกลางเดือนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยเป็นปัจจัยที่ทำให้ราคาทองคำมีการดีดตัวขึ้นมาในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ แต่ว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยอย่างวันนี้เราก็ให้แนวรับของราคาทองคำอยู่ที่ระดับ 1,670 เหรียญ แล้วก็ 1,664 เหรียญ US ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะ ถ้าเป็นเงินบาทจะอยู่ที่ประมาณ 24,800 นะคะ แล้วก็ 24,700 ถ้าบริเวณระดับนี้นะคะ ราคาทองคำมีการย่อตัวแล้วก็ แนะนำนักลงทุนนะคะ ก็อาจจะเข้ามาสะสมบริเวณแนวรับนะคะ แล้วก็รอทำกำไรดูแนวต้านที่ระดับ 1,700 นะคะ แล้วก็ 1,715 เหรียญ US ดอลลาร์ทรอยออนซ์ในวันนี้นะคะ ก็ที่ระดับประมาณ 25,250 นะคะ 25,450 นะคะ แต่ว่าก็ต้องบอกว่า ให้ดูที่ระดับแนวต้าน 1,700 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ก่อนนะคะ เป็นแนวต้านแรกนะคะ
ครับ
แต่ว่าสำหรับนักลงทุนนะคะที่มีทองอยู่ในมืออยู่แล้วนะคะ ก็แนะนำให้ดูบริเวณแนวต้านนะคะ ถ้าเกิดว่าราคาทองคำมีการขึ้นไป test นะคะ ก็อาจจะมีการขายทำกำไรบางส่วนก่อนนะคะ แล้วก็อาจจะถือรอบางส่วน เพราะว่าแนวต้านถัดไปก็ยังมองให้ว่าที่ระดับ 1,720 แล้วก็ 1,740 เหรียญนะคะสำหรับสัปดาห์นะคะ
ค่ะ
แต่ว่าสัปดาห์นี้ก็ต้องแนะนำนักลงทุนให้ดูติดตามตัวเลขของทางสหรัฐอเมริกาให้ดีด้วยนะคะ เพราะว่าวันพฤหัสนี้นะคะ สหรัฐอเมริกาจะมีการประกาศตัวเลขการจ้างงานทั่วประเทศนะคะ รวมถึงวันศุกร์ก็จะมีตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตร ซึ่ง 2 ตัวเลขนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวเลขที่จะบ่งชี้ต่อไปว่าทางสหรัฐอเมริกาจะมีการออกมาตรการ QE 3 หรือไม่นะคะ ประกอบกับการประชุมของทางยุโรปนะคะ สหภาพยุโรปแล้วก็ผู้นำหลายประเทศ ในสัปดาห์นี้ด้วย อันนี้ก็จะเป็นปัจจัยทางด้านยุโรปที่จะต้องติดตามด้วยค่ะ
ค่ะแนวต้านหนาๆสำคัญสำคัญเลยที่หากว่าเบรกขึ้นไปได้นี่สัญญาณขึ้นต่อนี่อยู่ที่ไหนคะ
ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะก็ให้แนวต้านที่ระดับ 1,700 แล้วก็ 1,720 เหรียญก่อนนะคะแนวต้านที่สำคัญของสัปดาห์นี้ที่ระดับ 1,720 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะถ้าเป็นเงินบาทก็จะตกบริเวณประมาณ 25,500 บาทค่ะ
ค่ะได้
ครับแต่ว่าให้น้ำหนักกับทางด้านของสหรัฐมากกว่ายุโรปใช่ไหมฮะทางคลาสสิกโกนะฮะ
ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะก็จริงๆก็คือสำคัญทั้งสองอย่างเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนักลงทุนก็ติดตามทั้งทางฝากฝั่งยุโรปแล้วก็สหรัฐอเมริกาด้วยแต่ว่าทางสหรัฐอเมริกาในสัปดาห์นี้จะเป็นตัวเลขที่นักลงทุนก็ติดตามดูก่อนจะไปถึงการประชุมของสหรัฐอเมริกาในกลางเดือนนี้ด้วยค่ะ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาดูแนวรับแนวต้านกันค่ะรับแรกทองคำนะคะ
ครับ
1,670 เหรียญต่อทรอยออนซ์นะคะช่วงเช้านี้วิ่งที่ 1,689 เหรียญต่อทรอยออนซ์นะคะรับถัดไปถ้าหากว่าหลุด 1,670 เนี่ยไปต่อที่ 1,664 เหรียญนะคะเทียบเป็นบาทไทยเนี่ยประมาณ 24,700 นะคะแนวต้านแรกอยู่ที่ 1,700 เหรียญถ้วนนะคะถ้าหากว่าเบรกขึ้นไปได้ต่อที่ 1,715 เหรียญนะคะต้านหนาๆใหญ่ๆจริงๆอยู่ที่ 1,720 เหรียญต่อทรอยออนซ์นะคะจับตาดูว่าเบรกได้ไหมถ้าเบรกได้ก็วิ่งขึ้นค่อนข้างจะแรงเหมือนช่วงที่ผ่าน 1,600 ต้นๆขึ้นมาก็วิ่งขึ้นมาเกือบๆจะ 1,700 เลยนะคะบริหารจัดการพอร์ตกันให้ดีแล้วก็ให้น้ำหนักเรื่องของการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐรวมไปถึงการประชุมของ ECB ด้วยในช่วงวันที่ 6 นี้นะคะแล้วก็ของเฟดเองก็จะมีช่วงประมาณกลางเดือน
ครับ งานวิเคราะห์ทางเทคนิคก็ยังคงมีความสำคัญอยู่นะฮะค่อนข้างเห็นชัดเจนทีเดียว
ค่ะ